อุ้ย ช็อตนี้ โอ้โห เฮีย สี่พัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Fortune Mouse จากค่าย พี จี นะจ๊ะมาจัดเกมนี้หน่อยไม่ได้เล่นกันนานแล้วอยู่กับน้องโกพ่อรูปหล่อที่ชอบปั่นสล็อตกันนะครับเออ โอ้ย อย่างไม่ได้ทุเรศทุลัง มาทุน สามพัน นะครับโอ้โห เชี่ยทำได้ไงวะแตก สองหมื่น โอ้ โอเคมาทุน สามพัน วันนี้ผมว่า เบ็ดเริ่มต้นแล้วกันนะครับ เอาไงดี อ่ะกลางๆไปเลยสักยี่สิบก่อนละกัน นะครับออโต้ไปคุณผู้ชม เทอร์โบไปเหมือนเดิม ยี่สิบทีนะจ๊ะ โอ้ยมาถึงก็เอาเลย สี่ร้อยบาทนะครับสำหรับกำไรที่ได้มาวันนี้มาทุน สามพัน แตกเท่าไหร่ดีวะมันก็ควรต้องแตก ฝันให้ไกลไปให้พ้น อุ้ยคุณผู้ชม ไปแล้วอีกสี่ร้อยบาท อืมยังไม่เห็นฟีเจอร์ของน้องเขาเลยนะ สามสิบทีไป อุ้ยอุ้ยมาแล้ว มาแล้วคุณผู้ชมฟรีเกมนะเมื่อกี้บ่นอยู่ ว่ายังไม่เห็นฟีเจอร์ของเขาเลยและเขามาเลยคุณผู้ชม โอเคขอตัวแพงๆครับ ไม่เอาอันนี้ โอเค รู้เรื่องคุยกันรู้เรื่อง สัญลักษณ์ตัวแพงมาเลยได้มุ้ย อือหือ หูฮิ หูฮิหูอือหือ ไอเวน ไหนๆก็เข้าแล้ว ยังไม่พ้นจาก แปดร้อยนี้เลยคุณผู้ชม อุ้ยเงินรางวัลก้อนโตมาครับสี่ร้อยยี่สิบบาท ค่อยๆเพิ่มไปนะค่อยๆปั้นไปคุณผู้ชม ซึบซึบซึบโอ้โห หายาว กว่าจะมาแต่ละที กว่าจะมาแต่ละที ตึ๊บ อือหือ อุ้ย โอ้โหมาตั้งเยอะไอเวนสัญลักษณ์ โอ้โหสัญลักษณ์มาตั้งเยอะเข้าแค่สามตัวเองเหรอวะ โอเค มันอุ้ย อือหือเนี่ยอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> มันไม่มาเต็มเต็มไปเลยวะ โอเคคุณผู้ชม อืม เพิ่มเบ็ดไปเลยนะครับผมกำไรมา กำไรมา สองพัน แล้วนะครับ อ่ะสามสิบไป ก่อนเบาๆ อืม น้องหนูน้องหนู ทุนมา สามพัน นะเว้ย มาอีกแล้วครับสำหรับรางวัลก้อนโต ผมชอบไอ้นี่อยู่นะมัน แต่ถ้ามาเต็มกระดานมันจะดีกว่านี้ อ่ะออโต้ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเพิ่มเบ็ด ใจยังไม่ถึงพอ เดี๋ยวรอหมดอันนี้เดี๋ยวผมเพิ่มเบ็ดห้าสิบอุ้ยมาอีกแล้ว เงินรางวัลก้อนโตคุณผู้ชมหกร้อยบาท ถ้ามาสิบรอบกูก็ได้ หกพัน วะเออเอาอันนี้ก็ได้ ฟีเจอร์ไม่ต้องเข้าก็ได้ไอเวน นี่ไงมาอีกแล้วคุณผู้ชม ได้หกร้อยนะครับ อือซึบมาอีกแล้วดูดิมาโคตรบ่อย ฟรีเกมไม่ต้องเข้าแล้วมั้ง โอเคผมเพิ่ม bet ไปเลยนะครับ bet ห้าสิบ จัดไปวัยรุ่นอุ้ย เชี่ย <laughs> อ่ะ อ่ะจัดไป bet ห้าสิบนะครับ auto ไปสามสิบที โอ้ถั่วเข้าไอเวนอุ้ย โอ้โห ตกใจนึกว่าเต็มกระดานมาอีกแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าสิบ ครับผม เหมือนได้อันนั้นนะสามอันคุณผู้ชมสัญลักษณ์ตัวแพง เกมหนูมันเป็นเกมเก้าช่องอะคุณผู้ชม ลุ้นง่ายๆนะครับ เน้นปั้นเน้นปั้น ทุนมา สามพัน กำไรตอนนี้มา ห้าพัน แล้ว <laughs> มาโคตรตึงเลยนะ โอ้โหมาอีกแล้ว
ว้าว
เชี่ยไม่ต้องกระโดดก็แตกได้แตกเยอะได้คุณผู้ชม โอ้โหจะหมื่นแล้วว่ะ ขออนุญาตเล่นอะไรนิดนึงนะ <laughs> พอได้เยอะแล้วน้องโกชอบเล่นเยอะว่ะ มา เชี่ย ไปคุณผู้ชม กัดฟันสู้อื้อ อุ้ย มา โอ้โหคุณผู้ชมครับ สัญลักษณ์ตัวแพงไม่มาให้มันเต็มกระดานไปเลยล่ะ สองพัน นะครับสำหรับกำไรที่ได้มา อือหือ ไอ้หนูไม่คิดจะกระโดดหน่อยเหรอวะ หนูไม่คิดจะกระโดดเลยเหรอ เนี่ยมาอีกแล้วคุณผู้ชม มาอีกแล้วสองพันนะครับ โอ้โห โอเค ไปต่อคุณผู้ชม อุ้ย ช็อตนี้ โอ้โห เชี่ย สี่พัน นะครับ หยุดเลย โอ้โหเชี่ยจะ โอเคผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ มา หนึ่งหมื่นแปดพัน กลมๆนะครับ ตัด สามสิบแปด เศษ สามสิบแปด ออกไป โอเค สำหรับวันนี้นะครับ น้องโกขอลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> มีแถม มีแถม โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย